สวัสดีครับ ฝากช่องทางติดตามใหม่ทางนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ย TikTok นะฮะ ฝากนะครับ คลิปตลกตลกรอคุณดูอยู่นะฮะ นะครับ ครับผมตอนนี้ฮะ สวัสดีครับทุกคนนะ ตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศฮะ ผูกแขนนะครับผม เนี่ย ไปแม่น้องชมพู่นะ ฝากกำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับผม
จ้า
เขายังไม่เรียก เขายังไม่เรียกอะไร บรรยากาศตอนนี้ฮะ พี่บุญน้อยกำลังผูกแขนแม่พ่อน้องชมพู่นะครับผม
แม่รุ่งนะครับฝาก อันนี้ของแม่รุ่งทิพย์นะครับอันนี้ของแม่รุ่งทิพย์ เอาผูกแขนแม่สามร้อยบาทนะครับเอา
อืม
จะแต่งงานกับลุงบอก
อืม
อ่านะครับอันนี้แม่รุ่งทิพย์ฝากผูกแขนกับแม่อีกนะครับสามร้อยบาทนะครับขอบพระคุณแม่รุ่งทิพย์นะครับ พี่พี่นีน่าใช่ไหม
นีน่านีน่าอีกห้าร้อย
พี่นีน่าอีกห้าร้อยนะครับโอเคนะครับมีพี่นีน่ามาเพิ่มนะครับแล้วก็มีแม่รุ่งทิพย์นะครับเดี๋ยวผมแล้วก็จะ ขอผูกแขนอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับเนี่ยจะผูกหน่อยผูกแขนนะครับผม ขอให้แม่สู้ๆนะครับผม นะครับขอให้แม่สู้ๆแข็งแรงนะครับผมลำนำด้วยนะครับ ขอบคุณครับนะครับขอบคุณอ่ะ
พี่
จ้ะพี่นีน่ากับแม่รุ่งทิพย์นะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ พ่อแม่น้องชมพู่เลยครับผม
อีกห้าร้อย
จ้ะ พี่เหมือนกันนะเป็นหนึ่งพันนะเนาะ
ไม่เป็นพันห้าแล้ว อันนี้พี่นี่อีกห้าร้อย
งานพี่บุ๋มน้อย
อ๋อ
เพนจิตห้าร้อยพี่เหมียวห้าร้อย
พี่เหมียวห้าร้อยมัน
พี่นีน่าอีกห้าร้อย
ครับผม
เป็นพันห้า
สวัสดีทุกท่าน
พี่เหมียวแล้วก็ห้าร้อยนะ
พี่เหมียวห้าร้อย
เออพี่เพนจิตห้าร้อย
เดี๋ยวบุมก็จะผูกเดี๋ยวเดี๋ยวบุมก็ถือว่าจะจะผูกแทนไปนะครับ เดี๋ยวเป็นพันห้า พันห้าเนาะนะครับเดี๋ยวบุมก็จะผูกแทนมีใครบ้างนะ
พี่เหมียวนฤมล
พี่เหมียวนฤมล
แม่เพนจิต
แม่เพนจิต
แล้วก็พี่นีน่า
คนละห้าร้อยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวอ่าผมก็จะผูกแขนแทนนะครับขอให้ทุกท่านที่ฝากผูกแขนกับภูไม้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ พี่นีน่าพี่แมวเหมียวแล้วก็ แม่เป็นจิตนะครับผมนะครับเดี๋ยวบุญน้อยก็จะผูกแขนให้อีกนะครับ ครับ ครับผมนะครับ ขอให้แม่ร่ำร่ำรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ถือว่าสาธุนะครับผมได้ผลกำลังใจพ่อกับแม่นะครับวันนี้นะครับผมนะครับ นะครับก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็บุญน้อยก็ได้ผูกแขนแล้วนะครับขอบคุณนะครับพี่แมวเหมียวแล้วก็พี่นีน่า
ไม้ผูกได้เรื่อยๆนะคะ
แล้วก็แม่จิตนะครับผมใครจะฝากผูกแขนก็ บอกบูมน้อยได้นะครับนะครับ เลยนะครับ
นี่ครับพี่บูมน้อยกำลังเนี่ย
ขอหัวใจอาจารย์ฝ้ายผูกแขนนะครับขอหัวใจอาจารย์ฝ้ายผูกแขนนะครับ
รู้สึกคุยเอฟ ซี ครับผม
ส่งกำลังใจส่งหัวใจมาได้เลยนะครับผม ใจเยอะมาก พัดเมื่อไหร่จะลง
อืม อืม
ไม่กลัวพัดคอแห้งไง
โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ
เอาน้องแนนไม่ได้ไปนู่นเหรอ
มีอีกทีมนึงค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีของมาฝากฝาก
มีของมาด้วยนะฮะนี่ฮะ เรามีของมาด้วยฮะอันนี้
อ๋อมีของมาฝากฝากให้พ่อแบมด้วยนะครับวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวแล้วเพื่อนอีกคนไม่มา
ครับ เอฟ ซี ฝากของมาให้นะฮะ
มีผู้ใหญ่ใจดีฝากของมาให้ด้วยนะครับวันนี้ครับ
น้องสดิ้งกับของพ่อ แม่นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ของพ่อแบมเนาะ มีหมวกให้พี่ๆนักข่าวทุกคนเลย
พี่พัดแค่ฝากของให้นักข่าว
พี่พัดเทฝาก
ครับ
พี่แนนรับดีกว่าพี่แนนเป็นตัวแทนรับ
อ่าพี่แนนเป็นตัวแทนรับมดมดมด
ของของทีมนักข่าว
ไอ
ครับโอ้โหสุดยอดขอบคุณครับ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 
นะคะ
คนหนึ่งเด้อนี่เด้อ
ฝากของให้นักข่าวของพี่พัดนะครับ
ช่องช่องสาธารณะ
อืม มอกฮะนี่ไง แต่มอกอยู่ช่องไหน
ช่องสาธารณะ
ช่องสาธารณะ
ของพี่พัด
มองอยู่ช่องสาธารณะนะฮะโอเค
อันนี้ พี่พัด ให้แม่แจกชาวบ้านที่มาร่วมงาน
อืมนี่ฮะ
ค่ะ ไลน์แล้วแต่ชาวบ้านแล้วไปไหนหมด
ยอดครับผม เอามา อ่า
น้องแนนใส่ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
ทุกคนเดียว
อ๋อนี่ฮะ
เอาชาวบ้านเอาชาวบ้าน
พี่แนน ชาวบ้านชาวบ้าน พี่แนนชาวบ้านฮะ เนี่ย
เฮ้ยชาวบ้านเราไปไหนหมด
เอาเร็ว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 
เขาแจกของ
เร็ว
เป็นของชาวได้ไหม
เร็วชาวบ้านเร็ว อืม นี่ฮะ
ใครอยู่ข้างหน้าบ้างอ่ะ
ไป
นี่นี่อันนี้ของนักข่าวอันนี้ของชาวบ้าน
<laughs>
เอานี่อะไรคิตตี้นี่เอานี่
เออนี่ฮะ
เอานี่เอานี่
เสื้อแขนยาวมีหลายตัวนะ
ของใครแม่ชาวบ้านนะมาเลยหนึ่งตัวชาวบ้านชาวบ้าน
มามามา
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ไปไปเอาเลยจ้า
กว่า
อ่า
เหลือใครบ้างเฮ้ย
เอาเลยจ้า
แจกเลย
ไปแล้วชาวบ้านนะครับไป
ยายแพมชาวบ้าน
เอฟ ซี ใจดีครับผมหมดแล้วครับชาวบ้านไม่ทันครับผม
เอากล่อง
<laughs>
เอากล่อง
หมดแล้วครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ชาวบ้านเลือกถูกมากเลยนะ
เนี่ยเป็นบรรยากาศสดชื่นครับ ชวนมื่นมื่นชื่นครับผม เนี่ย
อันนี้ได้ไหมล่ะ
เนี่ย
อันนี้ชาวบ้านนะ อันนี้ของชาวบ้านอันนี้ของเรา
ครับ สีดำสีดำ นี่เลย
ใช่พี่เหมาะเจาะเลย
โอ้ยต้องเอาแล้วแหละ
ใช่
สองชาวบ้าน นี่นะฮะ นี่ฮะพี่พี่บุ๋มน้อยให้ ให้หมวกมานะอันนี้ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
แดงไม่แดงอ่ะ
เนี่ย เป็น บรรยากาศครับผม สนุกสนานครับชื่นมื่นครับผม
พี่สวัสดีครับ ยินดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับนะครับ
เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี
ชาวบ้านก็ได้รับกางเกงรับเสื้อผ้านะครับ
ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PigNot ด้วยนะผมเรียบร้อยครับ ขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ นี่ แม่ชมพู่แจกครับผม
ไม้ไม้ไม่เอาไปนะ ขอเอาเลยตัวหนึ่งได้ไหม
แม่ชมพู่คนแจกครับผมตัวนี้ฮะนี่ฮะ แม่ชมพู่แจกครับผม
ไม่แพ้หรอก
ฮะ
น้ำเหลว
ครับ
ฟันนะ นั่นเนี่ยฟันนะตัวนี้
คนละส่วนใช่ไหม
อ้าว